ไม่ทันเล่นเลยมาถึงเพื่อนก็มาแจกแล้วใครโอ้โหลุมเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คือเห็นคนใหม่ก็คือแบบมาแจกเลยว่างั้นโอเค ไม่ว่าจะเป็นน้อง ฮากิบาร่าตัวนี้ด้วยแล้วก็มีอันนี้อะไรอันนี้ไข่เหรอเล่นไงวะ ปุ๊บ วางเลยปะอุ้ยเข้าใจแล้วเล่นแบบนี้นี่เองทำไม <laughs> คนเยอะจังเลยมาทำอะไรกันครับผมอ่ะมาตอนเขาสอนก็ดีกว่าอันนี้เลย วางเข้าไปอ๋อตัวอย่างคือ เลเวลแรกๆคือจะฟักง่ายโอเคตัวอะไรครับมีสุ่มด้วยหุยโคตรดี ปิ้งน่ารักแล้วไง อ๋อน้องก็จะให้ตังค์เป็นวินาทีเหรออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจระบบแล้วฮะอันนี้รอเป็น10 นาทีเลยนะ อุ้ยได้มาอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นยังไงล่ะครับโห อยู่ๆเขาก็มาให้น่ารักจัด อ่ะคลิปนี้ก็แบบว่าไม่ได้เล่นเองเลยเขามาให้นะฮะอุ้ยแมปสวยดีว่ะ น่าสนใจนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูเล่นๆดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นสถานะดาวตกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ ว้าว spoil ตัวเองนี่แหละ อุ้ยตัวอะไรเพียบเลยเนี่ยโอ้โหสวนสัตว์สินะคนนี้ล่ะอันนี้น้องไป ไอ้ยะ เฮ้ยโอ้โหสวยมากดูดิ มีวัวแบบติดสถานะแบบนี้โอ้เป็นแสงเป็นอะไรนะ ว่าไง เอาตัวอะไรมาให้ น้อนหนูติดสถานะเอาสิ <laughs> ขอดูคนนี้หน่อยนะฮะ โอ้โหอลังการจัดเฮ้ยเราลืม เราไม่ต้องรอฟักเขาให้ตัวมาเราก็เอาตัววางได้เลย ปั๊บนั่นมันตัวอะไรนะนกฟีนิกซ์เหรอ โอ้เท่จัดไหนมีอะไรให้กดบ้าง อัลบั้มเคยมีไหนก็คือลงอันนี้โอเค ปั๊บโอ้ยเยอะอยู่นะเนี่ยอ๋อแต่ละไข่ก็จะมีบอกด้วยว่าจะมีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างอย่างเช่นพื้นฐานแรกเลยก็มี4ตัวนี้อันนี้อะไร สะพลานโอเค ไม่ธรรมดาปลดล็อก 5,000 คืออะไรวะอ๋อข้างหลังไงที่ไข่มันออกมาใช่ไหมอันนี้ ไงมันเปลี่ยนสีแล้วจากสีขาวเป็นสีนี้เฮ้ยเหมือนไข่นี้จะได้แล้วเหรอ แล้วเราก็ได้เป็น เอาเจ้าหนู <laughs> เจ้าหนูแบบธรรมดา อ๋อสถานะอยู่ข้างบนเหรอ บนหัวสินะไหนหนูนี่ไง เหมือนจะเป็นกะโหลกนะฮะ อุ้ยนี่ไง หนวดเคราเป็นหนูที่ฉลาดที่มีหนวดเครากระตุกมักจะกระตือรือร้น ที่จะวิ่งผ่านซอกและซอกเล็กซอกที่ซ่อนอยู่ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ใหม่เหมือนกันนี่ว่ะ <laughs> อ๋ออันนี้1 ใน 3,000 โอเคประมาณนี้ อ้าวกดได้นี่หว่า อุ๊ย แล้วยังไงอะ เฮ้ยให้ตังค์ด้วยโอ้โฮ อ๋อโปรยตังค์โปรยตังค์ เย้ๆๆๆให้อาหาร อ๋อ มีให้อาหารด้วยโอเคนะ เฮ้ยดีว่ะ ไหนซื้อไปสิ อย่างเช่นสตรอเบอรี่ถือสตรอเบอรี่มาให้น้อนสตรอเบอรี่มาจับ เฮ้ย มาแล้วป้อนโอ้โฮใส่ข้าวเอ๊ยใส่ชามอย่างดี เฮ้ยตัวโตขึ้นเอาว่ะ <laughs> เฮ้ยน่าเล่นน่าเล่นโตใหญ่แล้วเนี่ยโตใหญ่แล้วโอ้โฮแค่ยัดสตรอเบอรี่มีอะไรมั่งไข่ร้อนไข่ ลวก ไฟติดไฟ ได้เป็นตัว อุ๊ย อะไรอะหมาอุ๊ยหมาติดไฟโคตรเท่เลยดูดิ เป็นไง อันนี้ก็ฟักเหมือนกันสินะ เราก็ได้เป็น <laughs> แกะ แกะหรือแพะแกะขนติดไฟเสียด้วยไข่นี้2,500,000เฮ้ยอันนี้ฟักแล้ว ไปเลย อุ๊ยหมูเด้ง ฮิปโปครับผมโอ๊ย ไหนเราลองเก็บ อะ เฮ้ยนี่ไงอุ๊ยเล่นเป็นแล้ว ตัวใหญ่วางไม่ได้ว่ะ เหมือนไข่ใบนี้จะได้แล้วสินะ อุ๊ย รอมานานเจ้ายีราฟ อะไร <chuckles> ตกใจอะไรงงเงี้ยๆอ๋อเอามาให้ผมโอเค คือระดับสีม่วงเลยนี้สัตว์เลี้ยงมีจำกัดจำนวนด้วยจำนวนจำกัดคืออะไรอะ ในที่สุดเราก็เก็บตังค์ซื้อไข่เขียวได้แล้วโอเคครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ อะมาเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน มาเลย อุ๊ยแมวสีแดงติดไฟด้วยนะโอเคซื้อผลไม้แป๊บหนึ่งมาป้อนน้องไง เฮ้ยปากิบาร่ากลายเป็นหมูไปซะแล้วครับจังหวะนี้ กินสตรอเบอรี่ไหม แล้วยังมีบลูเบอร์รี่ด้วยนะแตงโมก็มีใหญ่เบิ้มเลยเดี๋ยวให้แตงโมดีกว่ากินเข้าไปถ้าอัปเดตล่าสุดน่าจะเป็นธีมตรงนี้เปล่า ไดโนเสาร์เนี่ย เออทำการกดรับพวกเหรียญพวกนี้ อะฮะเอาไปทำอะไรแสดงให้ฉันรู้ร้านค้าเหตุการณ์ เฮ้ย กดอีกทีมีร้านค้าด้วยเหรออ๋อนี่ไงเอาเหรียญมาแลก อ๋อเป็นแตงโมฟรี มีน้ำยา เพิ่มโชค โอเคๆมีผลไม้ อ๋อมีไข่ด้วยเหรอเฮ้ย หมุนฟรีไป2ครั้งเสียแล้ว ลุ้นพรุ่งนี้เหรอ เอาแหละฉันจะได้ลุ้นสินะ มา อ๋อ มันเป็นไข่ฟรีโอ้ยดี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 เอามาปัก ป๊าบ 2ใบ ป๊าบ อะไรเหรอนาย โอเคอยากได้สัตว์ใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราเลือกให้นะ <chuckles> เอาตัวอะไรดีวะ ผมว่าเอาไข่ไปให้เขาดีกว่า นี่เลย เอาไข่ไปดีกว่าไอ้หนุ่มเอ้ย เอาไปฟักเองนะ ไป <chuckles> วิ่งอย่างไวเอาแหละไดโนเสาร์เหมือนจะผมไม่รอแล้วเดี๋ยวผมเปิดอันนี้เลยฟักใบแรกครับ ได้เป็น อุ้ยเสือ นี่อะไรอ่ะกระตุยกระตุย เฮ้ยกระตุยสีทอง เพราะว่าหายากแน่เลยตัวนี้ใช่ปะ เฮ้ยหมีแพนด้ามาว่ะ หมีแพนด้าละ อ๋อตัวมันใหญ่ขึ้นเหรอ ดูดิมันให้ราคาต่างกันและใบสุดท้ายของเรานั้น โอเคพี่เสือครับโอเคครับสำหรับแมปนี้ก็ประมาณนี้ครับ น่าสนใจนะน่ารักมากนะฮะไปเล่นกันดูครับผมใครชอบเหล่าสรรพสัตว์ต่างๆมากมายครับลองเล่นดูฮะน่ารักมากแล้วเจอกันลิงโต เฮ้ยซื้อของหน่อยครับเฮ้ยมีข้าวโพดด้วย เอาวะกินข้าวโพดดิ เอ้ยเดี๋ยวจิ้มคางข้าวโพดจิ้มคางพี่เอ้ย อุ้ย เฮ้ยเปลี่ยนร่างเป็น อะไรน่ะ อุ้ย